พอกับช่างน้อยพาเพลิน official แล้วนะคะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำนะคะทุกคน
ของกินอยู่ข้างในนี่ไง
โอ้ วันนี้พามา อโยธยานะทุกคน ไปเลยไปเลยกำลังตามไป นี่มาหาอะไรกินที่ตลาดน้ำอโยธยานะทุกคน
เป็นของเราอ่ะ
คนเยอะอยู่ค่ะ
ผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาท นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะ ผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์
เข้าไปข้างในนู่นเหรอ ไปอีกหลังๆนู่น วันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยานะทุกคน
ไป
ตลาดนะทุกคน หาอะไรกินนะ เดิมทีเราจะมา แปดสิบเก้า นะคะ ไม่ตรงปกเราก็เลย ลง ตลาดน้ำอโยธยาแทนนะทุกคนอุ้ยตลาดใหญ่อยู่นะนะ นี่แหละทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาด้านนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ใหญ่มาก นี่เราได้ช็อปของของไปกินตอนเย็นแล้วพี่เลิฟ เราได้ช็อปของไปกินตอนเย็นแล้ว ในนี้แหละ <laughs> เยอะแยะเลยของกิน ได้ช็อปเนาะเออได้มาช็อปคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเออเดี๋ยวซื้อเนี่ย
เนอะซื้อของไปกินตอนเย็นไง คุ้มแล้วคุ้มแล้ว อืมคนนั่งเรือ ของเยอะ ทุกคนค่ะตลาดน้ำอโยธยานะทุกคน เจอของกินยัง
มาเนี่ย
โอ้คนเยอะนะเนี่ย โอ้นี่มีของดองด้วย ทุกคนดูมีมะขามดองโอ้เจ็ดป้าน้อยน่ะ
แต่วันนี้
ผลไม้ดองพี่พี่
เพราะเมื่อวานนะคน
You wanna try something else that's like this?
มาชิมชิมมะขาม
รีวิว ยายน้อยรีวิว
รีวิวให้
แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันแต่แต่ละสูตรเราจะไม่เหมือนกัน
อืมของดองเต็มเลย
เอาปะปาจี้เอาเลย
ชิมได้เลยลูก
อืมอืม
ถ้าเราไป
อืมอร่อยอ่ะ
ถ้าเราไปกินบางที่ถ้าเจอแบบ
อร่อย
หวานติดลิ้นติดปากติดคอ
คุณ
ใจ
Okay, last one.
ถุงละหกสิบบาทนะ
Which one you want?
ราคาเดิมราคาเดิม
This one or this one?
เดี๋ยวกลับมา ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวกลับมา
ค่ะ อร่อยปลอดภัย
มะม่วงเขาอร่อย พี่วีเอาอะไร
มะขามอร่อยทุกอย่าง มันดองใช่ไหมพี่
ค่ะ
ดองใช่ไหม
มันมีดองมีแช่อิ่มค่ะ ดองก็จะมีมะม่วงเบามะปรางองุ่นมะม่วงกระตอยค่ะ
โอเคค่ะ อร่อย
มะม่วงอร่อย เดี๋ยวขากลับ
ขากลับกินก่อน <laughs> ไปกินข้าวกันก่อน <laughs> ตอนนี้ไปเอาท้องให้อิ่มก่อนแล้วค่อยชม
นู่นที่นั่งกินอยู่นู่น
นู่นเราไปหาของกินกันก่อน เจอสะพานแล้วใกล้จะถึงสะพานแล้ว อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เจ๊ว่าอร่อยกินเยอะ
โอ้ ทุกคน ทุกคนต้องมานะคะ ต้องมานะคะ ทุกคน เลิศมาก <laughs> ผลเราไม่ได้มาเดินนานแล้วเนี่ย
ไม่เคยมาเลย
<laughs>
ไม่รู้ด้วยว่ามัน
เขาทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอันนี้คืออย่าง
ขอบใจลูกขอบใจมาก
โรตีแป้งนมสดจ้า
อ๋อ โรตีแป้งนมสดค่ะทุกคน อืม ขึ้นสะพานไปกินข้าว คุณตะวันหิว <laughs> อะไรกินหมด <laughs> ตลาดโบราณนะคะทุกคน
ในเรื่องรู้มีอะไร
มาจากของช็อป อืม
อืม แกเคยมากินตรงไหนแกก็ไป
ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหม
ฉันจะไม่ไหวแล้ว
<laughs> เลิศ เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่แน่เลยเนาะ
เหรอหนูยายน้อยเพิ่งเคยมาเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปนู่นกัน
ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปช็อปกัน
อืม เออ
ได้ช็อปของไปกันกินโอ้นั่งพื้นด้วยเหรอ
อืม
นั่งไหวไหมนะ
โอ้โห
อุ้ย นึกว่าพื้นเสมอกัน นี่อะไรอ่ะ ส้มตำ อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
กินเตี๋ยวนะเตี๋ยวเรือนี่แหละ
ข้าวเพิ่ม
ส้มตำก็มี
เดี๋ยวก่อนนะครับ
มีอะไรมั่ง
โอ้มีก๋วยเตี๋ยวโอ้ยเลย
นี่ไงทางนู้นอีกอ่ะ มีอะไรกินมั่ง
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะต้มตำไก่ทอดผัดไทยหมูเต๊ะ น้ำเครื่องดื่มยำต้มต้มตำ เอาไงไหมข้าว ไปดูตรงนู้นเขาบอกอย่าไปดูตรงนู้นดูก่อน
ไปไปดูเข้าไปอีกมีอีกใช่ไหมของกิน ยังไงเราข้ามไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
ได้เนี่ยไปเริ่ม
พี่ลอง ข้ามข้ามไปนี้ไม่ได้เหรอ ไปทะลุไปทางเนี้ย ของกินมันมีแค่นี้เหรอ ทางนู้นของกินบ้าง มองก่อนของกินอยู่ตรงไหนตรงนู้น เราก็ไปย้อนย้อนไปทางนี้เออย้อนไปทางนี้ ลิง <laughs> ตอนเนี้ยกินก่อน <laughs> นี่อะไรร้านอะไร
มีแรงเดินขึ้นบันไดแล้วเนี่ย
<laughs> สงสารผู้เฒ่าเด้ <laughs> พอกับช่างน้อยพาเพลิน official แล้วนะคะวันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำนะคะทุกคน
ของกินมันอยู่ข้างในนี่ไง
โอ้ วันนี้พามาอโยธยานะทุกคน ไปเลยไปเลยกำลังตามไป นี่มาหาอะไรกินที่ตลาดน้ำอโยธยานะทุกคน ตลาดนะทุกคน หาอะไรกินนะ เดิมทีเราจะมาแปดสิบเก้านะคะ ไม่ตรงปกเราก็เลย ลง ตลาดน้ำอโยธยาแทนนะทุกคนอุ้ยตลาดใหญ่อยู่นะฮะ นี่แหละทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาด้านนี้ได้เลยค่ะ
เออ